สวัสดีครับ ชาว FPSthailand ดอท คอม ทุกท่านนะฮะ วันนี้เราอยู่กับเก้าอี้นะครับ ยี่ห้อ AKRacing นั่นเองนะครับผมตัวนี้เป็นซีรีส์ที่ชื่อว่า Prime Series นะครับ ก็คือที่เราเคยรีวิวผ่านๆมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพวกพรีมงพรีเมียมนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดก็คือเรื่องของวัสดุ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่ดูแตกต่างไปจากเดิมบ้างนะครับ ตัวนี้ครับที่เราได้มาจะเป็น AKRacing Prime Series ในสี Black Orange นะครับ ตัวนี้ความโดดเด่นก็คือสีส้มที่เขาให้มาเนี่ยจะเป็นส้มที่ค่อนข้างส้มส้มจัดเลยทีเดียวนะครับ จะตัดกับสีดำที่มีสัดส่วนค่อนข้างจะลงตัวนะครับ อย่างที่เราได้เห็นเลยเนาะรวมๆนะฮะอาจจะดูวนๆไปครับว่าสีดำมีสัดส่วนมากน้อยแค่ไหนนะครับ ด้านหลังจะไม่มีสีส้มเลยนะฮะ จะเห็นสีส้มจากตรงเบาะแค่นี้เองนะครับ ไม่มีสกรีนอะไรนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ยึดตัวหมอนรองคอนะฮะ สายรัดที่เป็นสายยืดนะครับ กับตัวแป๊กแบบนี้นะครับโอเคด้านข้างครับ ด้านข้างด้านขวานะ ก็จะมีงานประกอบที่เราต้องใส่เองคือตรงนี้นะครับผมใส่เข้าไปแล้วยึดน็อตนะฮะ แล้วก็ตัวดึง ตัวนี้คือดึงไอ้นี่นะฮะ เอ็นเบาะนะครับ ด้านล่างก็จะมีตัวปรับ อาจจะค่อยลงละเอียดตรงนั้น ตรงที่รองแขนหรือว่ารองข้อศอกเนี่ยนะครับ จะเป็นอารมณ์แบบ ผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไร แต่มันไม่ใช่หนังแล้วก็ไม่ใช่พลาสติกนะครับ มันจะเป็นเหนียวเหนียวหน่อย อารมณ์แบบว่าโพลิเมอร์นึกว่านะฮะ ไม่แน่ใจ แล้วเอาขึ้นลงได้อย่างเดียว หันซ้ายหันขวาไม่ได้นะครับ โอเค นี่ อ่ะ ไหนๆดูภาพรวมแล้วไปด้านล่างเลยแล้วกันนะครับ จะมีทั้งหมด ห้า ก้านนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วเป็นเหล็ก เหล็กแข็งแรงทีเดียวนะครับ ฟาดบีเกิลน่าจะตายนะ <laughs> เราเล่น โอเค ล้อตรงนี้จะไม่ใช่ล้อแม็กหรืออะไรนะ จะเป็นล้อตันนะครับ หมุนวนตามกันไปเลยนะฮะ พลาสติกนะฮะ เพราะไอ้วัสดุตรงนี้ จะเป็นพลาสติกที่ตันนะครับ เป็นเหมือน เป็นเหมือนแบบ เป็นเนื้อพลาสติกเต็มๆตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นโป่งๆนะ อันนี้ไม่เห็นไม่เป็นไรเนาะ มันเล็กแล้วก็มืดนะครับ เป็นสีดำด้วย ตัวนี้รู้สึกว่าแข็งแรงดีนะครับ ใส่ง่ายครับ กรึบเดียวอยู่เลยนะ หมุนลื่นดีนะครับ แล้วก็ซูมมาที่ด้านล่างนี้นะครับ ก็จะเห็นว่างานเย็บและแล้วก็ตัวจุดยึดน็อตต่างๆเนี่ย ดูแข็งแรงเป็นมาตรฐานของ AKRacing มากๆนะครับ คือตัวนี้จะเป็นสายที่เอาไว้เหมือนกับว่าเพื่อความยืดหยุ่นของเขานะครับ แล้วก็ตัวยึดตัวผ้านะครับ โอเค เดี๋ยวกลับไปดูที่ตัวเก้าอี้อีกครั้งนึงนะครับ ย้อนกลับมาดูที่ตัวเก้าอี้นะครับ จุดที่แตกต่างเนี่ยคือเรื่องของวัสดุนะครับ เราจะเคยเห็นพวกเก้าอี้เล่นเกมที่เป็นหนัง เป็นแบบยางผสมหรือวัสดุที่มันดูแตกต่างหรือว่าแบบมีความพิเศษนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นผ้านะครับ เป็นผ้าที่มี texture แบบ มีความเขาเรียกว่าอะไรมีรูระบายนะครับ เป็น texture ที่ค่อนข้างจะแบบ หยาบๆหน่อย แต่ว่านั่งแล้วมันจะรู้สึกว่าเราไม่อึดอัด แล้วก็ไม่แบบไม่เหนียวเหนอะนะครับ อันนี้คือข้อดี คนที่แบบว่าไม่ได้อยู่ในห้องแอร์เนี่ย ตัวนี้คือทางเลือกที่ดีเลยนะครับ ไล่ลงมานะจะมีโลโก้ AKRacing นะครับ ปักเป็นสีเงินนะครับ ตัดกับสีของเก้าอี้ที่เป็นสีส้มดำนะครับ ลงมาจะเป็นหมอนนะครับ หมอนตัวนี้ก็เป็นเนื้อผ้าเดียวกันนะครับ ถ้ากล้องที่ซูมเข้ามาเนี่ย ท่านผู้ชมน่าจะเห็นแล้วนะครับว่ามันเป็นผ้าแบบไหนนะครับ ผมอ่ะเคยได้ยินว่ามันมีชื่อแบบเนี้ย มันคือมันจะมีชื่อออกมาว่าเป็นผ้าอะไร แต่ว่าผมจำไม่ได้นะครับ ต้องขออภัยด้วย นี่คือด้านหลังที่เป็นจุดยึดนะครับ อย่างที่เราเห็นไปตอนแรก นะ โอเค ไล่ลงมาจะเห็นว่าสายเนี่ยคาดกับตัวที่รองหลังอยู่นะครับ รุ่นนี้จะพอดีกับหลังพอดีนะ ก็คือใส่ไปนี้ไม่เบียดหรือว่าไม่ไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ พอดีกับตัวแผ่นหลังตรงนี้ นะฮะ ปรับได้นะครับ ใครชอบนั่งต่ำนั่งสูงนะครับ จะมีรอยเย็บต่างๆอยู่ตามจุดเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ นะครับ ตัวเบาะนะฮะ ก็จะเป็น Memory Foam เหมือนเดิม ถึงแม้ว่า texture เนี่ยจะเป็นจะเป็นผ้านะครับ นุ่มนะครับ กดดูนี่คือยวบเลย นะฮะ แล้วก็คืนคืนรูปเดิมด้วยนะครับ เดี๋ยวลองมานั่งดูนะครับ แน่นอนว่าซื้อเก้าอี้มาเนี่ยเราก็ต้อง test กับการนั่งนะฮะ มันคือที่สุดของที่สุดแล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกครับด้วยความที่ตัวเนื้อผ้าเนี่ยมันไม่ใช่หนังหรือว่ายางที่เราเคยนั่งมาก่อนหน้านี้นะครับ มันเป็นผ้า ข้อดีเนี่ยคือนั่งแล้วรู้สึกสบาย สมมติบางคนเนี่ยชอบแบบใส่บ็อกเซอร์หรือใส่ขาสั้นนั่งเนี่ยมันก็จะเหนอะหนะขาหรือว่ามีเหงื่อออกเวลานั่งกับอากาศที่มันร้อนหรือว่าไม่ได้เปิดแอร์นะครับ แต่อันนี้จะตัดตรงนั้นไปเลย นะฮะ แต่ผมเชื่อว่ามันก็จะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันลองศึกษาดูนะฮะระหว่างหนังกับผ้าแบบนี้ นะครับ นี่ ปึ๊บเดี๋ยวลองปรับแขน ลงต่ำสุดประมาณนี้นะครับ ขึ้นสุดก็จะประมาณนี้ เก้าอี้ปรับเอนได้ ระดับนี้นะครับ ก็คือนอนเหยียดขาตรงได้เลย นะ อารมณ์แบบเหมือนพวกเก้าอี้ร้านหมอฟันนะ เงยหน้าแบบนี้อึ๊บกลับเข้ามา ด้านขวาตรงนี้นะครับ ปรับความสูงของเบาะได้ นะครับ ก็สูงพอสมควรนะ นี่ขึ้นลงเป็นโช้คนะครับ เป็นโช้คของของทาง AKRacing นะครับ เออประมาณนี้ ก็จากที่ผมลองนั่งดูหลังจากที่ประกอบเสร็จนะครับ งานประกอบก็ผมชอบทาง AKRacing อย่างหนึ่งคือเขาแถมถุงมือมาให้นะครับ คือถุงมือเนี่ย มัน มันมีไว้สำหรับการประกอบที่ทำให้เราเนี่ยหนึ่งคือไม่เปื้อนไม่เปื้อนมือ เพราะว่ามันจะมีพวกคราบน้ำมันคราบอะไรต่างๆที่เป็นสีดำๆนะครับ แล้วก็สองคือทำให้เราเนี่ยไม่เจ็บมือเท่ากับประกอบมือเปล่า นะครับ อันนี้คือข้อดีของแบรนด์ AKRacing นะครับ แล้วก็สำหรับเจ้าตัว AKRacing Prime ตัวนี้เนี่ยนั่งสบาย อันนี้คือเรื่องที่ แล้วแต่คนชอบด้วยส่วนหนึ่ง ผมเป็นคนที่ชอบผ้าแบบนี้นะครับ ข้อดีก็คือนั่งสบายแล้วก็ระบายความร้อนออกนะฮะคือเรานั่งแล้วไม่อึดอัด แต่ผมมองว่าถ้าเป็นข้อเสียนะครับ หรือว่าข้อสังเกตเนี่ยผ้าแบบนี้จะสะสมฝุ่นนะครับ คนที่แบบห้องมีฝุ่นเยอะหรือว่ามีเศษนู่นนี่นั่นมาเกาะเยอะเนี่ย มันก็จะแบบฝังอยู่ในตัวผ้าตัวนี้เลยนะครับ อาจจะหาวิธีด้วยการเอาตัวดูดเล็กๆ มาดูดออกประจำเดือนทุกๆเดือนอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาไปนะครับ ก็ถือว่าเจ้า AKRacing Prime ตัวนี้ครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่ไม่ชอบหนัง ไม่ชอบความอึดอัดหรือความร้อนนะครับ ก็ออกมาตอบโจทย์คนที่ต้องการตรงนี้นะครับ วันนี้นะครับผมและ FPSThailand และ AKRacing ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
This is the vacation.